เกดรับน้ำแดงไหมคะ
เป็นไหมคะ เวลาที่เราวันที่มีประจำเดือนผู้หญิงอย่างเราเนี่ย คนที่บ้านมักจะเอาน้ำหวานมาให้แบบนี้ เพราะเห็นว่าเราหมดเรี่ยวหมดแรง เป็นกันไหมคะ ซี เค ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แต่ก่อนในวันที่เราหมดเรี่ยวหมดแรงเนี่ย เราก็แอบจะทานน้ำหวานอยู่บ่อยๆค่ะ แต่วันนี้ค่ะบอกเลยว่าน้ำแดงจากน้องฝนแม่บ้านของ ซี เค เนี่ยต้องตกกระป๋องไปแล้ว เพราะวันนี้ค่ะมีตัวช่วยที่ดี แดงเหมือนกันนะคะ แต่เป็น BIOS E ค่ะ ซองแดงซองนี้บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเนี่ยมีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะ บางคนบอกว่าโหโค้ชเกตโค้ชเกตเป็นโค้ชอะออกกำลังกายทุกวันเลยสุขภาพแข็งแรง มีหมดแรงด้วยเหรอคะ <laughs> หมดแรงเป็นเหมือนกันนะคะ ในวันที่เราแบบเนาะเป็นวันของผู้หญิงผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเป็นเรื่องปกติค่ะที่เราจะหมดเรี่ยวหมดแรง แต่ว่าเรายังคงที่อยากจะมีเรี่ยวมีแรงไปทำกิจกรรมนะ เรายังต้องไปสอน เรายังต้องไปเจอผู้คน เรายังต้องแบบมีหลายอย่างต้องทำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ซี เค เลือกทาน BIOS Life E ค่ะ วันนี้เลือกทานน้ำหวานนะ เราอยากได้เรี่ยวได้แรง แต่เราไม่ได้อยากได้แรงจากน้ำหวานอีกต่อไป Smart E เขาเป็นมัทฉะนะคะ รสชาติเขาจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆ เขามีส่วนผสมของแอปเปิลเขียวด้วยนะ ตัวนี้จะทำให้เรา fresh ตื่นสดชื่น มีเรี่ยวมีแรงภายใน สิบห้า นาทีนะคะ งั้นสาวๆคนไหนที่มีเขาเรียกว่า <laughs> รอบเดือนหรือมีประสบการณ์เหมือนกันนะ ก็แนะนำเลยค่ะ เช็คนะคะ Smart E แบบนี้นะ เขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ อ่า เราสามารถทานได้เลย สิบห้า นาทีนะคะ รู้เรื่องเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะ รสชาติอร่อยทานง่ายค่ะ พร้อม <laughs> พร้อมลุยต่อทุกสถานการณ์ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะมีเรี่ยวมีแรงด้วยกันโดยที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล กดใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ